สวัสดียามเช้าครับพี่น้องมาพบกับเกษตรทตเนาะเกษตรทตก็อยู่ในแปลงมัน4เดือนกว่ากับแปลงมัน5เดือนกว่าเนาะครับ มื้อนี้ก็สิพาไปเบิ่งมุมสูงก่อนนะครับแล้วก็สิพาย่างเข้าไปในสวนแล้วก็ว่ามัน4เดือนกว่าที่นาๆนะครับข้างในมันเป็นจังไดเนาะ เดี๋ยวพาย่างขึ้นไปเบิ่งมุมสูงก่อนนะครับว่าเป็นจังได นี่นะครับ อันนี้เป็นมุมสูงนะครับมุมสูงอันนี้ผมจะยืนอยู่เทิงโพ้นนะครับยืนอยู่เทิงโพ้น อันนี้ก็ที่ทั้งแปลงที่เป็นประมาณนี้นะครับมันจะมี หม่องที่ขี้ไลอยู่หม่องนึงนะครับมันจะเป็นเชื้อรานะครับ เป็นเชื้อรา นี่ถ่ายรอบๆให้เบิ่งก่อนนะครับ ที่ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวพาไปย่างเข้าไปในแปลงนะครับว่าทางใต้มันเป็นยังไงเนาะครับสำหรับมัน4เดือนที่นานาเนี่ย ในแปลงมันแท้ๆนะมันเป็นยังไงมันมีหญ้าบ่หรือว่าโครงสร้างมันเป็นยังไงเนาะครับ เดี๋ยวพาย่างลงไปเบิ้งนะครับทาง เดี๋ยวพาย่างเข้าไปเบิ้งในนี่นะครับเนี่ยเบิ้งโครงสร้างมันที่จันกลัว หญ้าก็หก พอได้อยู่ครับ นี่เนาะเอา ช่วงนี้ก็ได้ครับอันนี้จะเป็น ที่เขาเบื้องเข้ามานะครับเบื้องมุมสูงมันจะบรูนะครับเขาต้องเข้ามาเบื้องในแปลงน้ำอันนี้จะเป็นลักษณะของเกษตรศาสตร์50นะครับเนี่ย ที่เขาเบื้องมุมสูงเมื่อกี้นี่ มันจะมีการแตกแหนงแบบนี้เนาะครับสำหรับมันแปลงนี่ของผมเนาะ เนี่ยครับการแตกแหนง เพราะว่ามันมีอยู่ต้นเดียวมันจะแตกประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันขึ้นตอนแรกมันขึ้นแตกมาต้นเดียวเนาะ แล้ววันนี้ ดินมันสมบูรณ์หลายนะครับมันก็เลยแตกแหนงอันนี้ซอยเพื่อจะซอยสังเคราะห์แสงนะครับซอยสังเคราะห์แสง เดี๋ยวพาไปเบิ้ง อีกพันหนึ่งนะครับอีก มันจะมีอยู่2สายพันธุ์เนาะครับในเนี่ย มันจะเป็นเกษตรศาสตร์50กับแขกดำเนาะปนๆกัน อันนี้ก็ อันนี้จะเป็น พันธุ์แขกดำนะครับ พันธุ์แขกดำ ของเขาจะแตกมา4กิ่งนะครับ4กิ่ง4ต้น นี่นะครับ จะขึ้นมาประมาณนี้เนาะ ข้อตาเขาจะสม่ำเสมอกันครับ สม่ำเสมอกันดีอยู่ ก็ประมาณนี้เลย ให้เบิ้งไปไกลๆนะครับ เบิ้งไปไกลๆจะมองตอนนี้เขาก็จะมองบ่ทันเห็นเนาะครับ มันยังบ่สอด เพราะว่ามันยังบ่ทันทิ้งใบเนาะครับ ยังบ่ทันทิ้งใบ ส่วนมากที่ทิ้งใบก่อนจะเป็นพันธุ์เกษตรศาสตร์50เนาะครับ จะเริ่มทิ้งใบแน่แล้ว แต่ว่าพันธุ์แขกดำเนี่ย ของเขา ใบมันจะบ่ค่อยทิ้งนะครับ มันจะติดอยู่ในลำต้นเลย นี่ก็คือ อีกมุมนึงนะครับพาพี่น้องเข้ามาเบิ้งในสวนเนาะ เพราะว่าเขาเบิ้งมุมสูงไปแล้ว มาเบิ้งในข้างในว่ามันที่เป็นลักษณะแบบใดเนาะครับ สิประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยในแปลงมันเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามันมีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามไว้แน่เด้อครับบ่ว่าที่เป็นช่องทางต่างๆนะครับ ช่องทาง YouTube เกษตรทตเพจ Facebook เกษตรทตรวมถึงอีกช่องทางหนึงก็คือช่องทาง TikTok นะครับ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณ FC ทางบ้านเฮานะครับ FC สปป.ลาว FC กัมพูชา FC เมียนมานะครับ ที่ติดตามชมคลิปผมจนจบเนาะ สำหรับมื้อนี้เกษตรทตก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ